สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เช้านี้ค่ะ พามาดูพี่ซานี่ค่ะ หน้างานของพี่ซานี่ค่ะ รื้อสระค่ะ ต่อสระเก่าค่ะ ต่อสระเก่าให้กว้างกว่าเดิมค่ะ น่าจะทำจกหม่องนี้ค่ะออกนี่ งานแรกของท่านสารวัตรค่ะ เช้านี้ กันน้ำไว้ค่ะนะ กันน้ำตรงนั้นไว้ ขุดเสร็จค่ะ เอาดินหม่องนี้ค่ะ ขุดขึ้นไปเฮ็ดคันคูจั่งซั้นค่ะ แล้วค่อยปล่อยค่ะ ค่อยปล่อยน้ำหากันค่ะ หน้างานของเจ้าซานี่วันนี้ค่ะ งานแรกค่ะ แต่ออกมาจากสดใสค่ะ พี่สดใสของเรา งานวิ่งดิน นี่งานแรกของท่านสารวัตรคุณค่ะ นายหนากับซุปเปอร์ยาวค่ะ กำลังวัดอีกอยู่ค่ะ น่าจะขุดคลองค่ะ ก็ขุดคลองกับขุดสระค่ะ ยังไม่ได้เดินไปตรงนู้นค่ะ ดูท่านสารวัตรก่อน ทำงานก่อนค่ะ ความลึกหนูก็ไม่แน่ใจค่ะ น่าจะ 3 เมตรหรือ 2 เมตร 50 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ หรือจะเป็น 3 เมตร 50 ก็ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้ถามรายละเอียดกัน วันนี้จะเอาซานี่นะคะ ไปลงงานน้องค่ะ จะเอาคันแคทมาให้ท่านสารวัตรนะคะ เปลี่ยนค่ะ <laughs> เปลี่ยนให้ท่านสารวัตรขับแคทค่ะ ให้จานจ้อยเพิ่นขับซานี่ค่ะ ไปลงงานน้องกับเสี่ยเอ็มค่ะ น่าจะได้ย้ายวันนี้แหละค่ะ เพราะว่าคันซานี่เขายังใหม่กว่าค่ะ เขายังเอี่ยมกว่าค่ะ ยังมีพีเอ็มอยู่ค่ะ ของยายค่ะ ยังมีการดูแลรักษาของทางบริษัทอยู่ค่ะ ไม่ได้เอาไปงานนั้นค่ะ มันประหยัดน้ำมันกว่ากันค่ะ รถใหม่ค่ะ รถเก่ามันก็กินน้ำมันค่ะพี่น้อง แต่สถานีจะได้เปลี่ยนกัปตันใหม่ค่ะ เสร็จงานนั้นก็ เอามาคืนท่านสารวัตรเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ก็ต้องเบิ่งงานกันไปค่ะ แต่ละหน้างานควรสิเอาอิหยังไปค่ะ เอาเรื่องว่าเอาคันใดไปก็เฮ็ดได้หมดค่ะ ต้องดูความคุ้มค่าของมันก่อนค่ะ แต่ละงานมันไม่เหมือนกันค่ะ จ้วงจ้วงไปเรื่อยๆค่ะ ท่านสารวัตร โอ้ เต็มอุ้มค่ะ เต็มอุ้ม เต็มอุ้ม อุ้มเต็ม ทางนี้ต้นตาลหลายๆค่ะ แถวนี้ต้นตาลเยอะค่ะ ที่รอบๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นป่าปาล์มค่ะ หลายไร่อยู่ค่ะ ป่าปาล์มป่ายาง น่าจะเจ้าของเดียวกันนะ ขุดบ่อไว้ทำการเกษตรค่ะ ปลายทาง
งานของอาจารย์สารวัตร จุดนี้น่าจะยาวครับผม โน่นเลยครับ ขุดคลองอ้อมนะครับ แล้วก็มาขุดสระนะครับ แล้วขุดคลองอีกครับ ต่อไปโน่นครับ ถึงโน่นครับ อือหือ ไปครับ จัดให้ครับพี่น้อง ขอมาเท่าไหร่ไม่เคยขัดใจครับ จัดให้ตลอดครับ ทีมงานดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว วันนี้จะเอาพี่แคทใหญ่ของเราครับ 320 DGC ครับ ใช้ไรครับ ใช้ไร มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนกับน้องซานี่ครับ เปลี่ยนตัวครับ ให้สารวัตรไปขับแคทครับ ให้อาจารย์จ่อยขับซานี่ครับ ซานี่ไปเดินทางไกลครับ อำเภออุบลรัตน์ครับ จังหวัดขอนแก่นครับ ลุยงานห้วยครับ ปั้นคูห้วยครับ ป่านนี้คงน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ อาจารย์จ่อย ถ่ายคลิปของท่านสารวัตรเสร็จก็จะเดินทางไปหาอาจารย์จ่อยนะครับ เก็บงาน ดู เสร็จก็จะขึ้นเทรลเลอร์มาครับ มาเปลี่ยนที่นี่นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ อาจารย์สารวัตรก็ไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปต่อไปพาไปดูอาจารย์จ่อยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ